มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปันปันเคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังโดนดราม่าถล่มพร้อมฟาดกลับแบบนิ่มๆค่ะ โพสต์เดียวกลายเป็นดราม่าถูกด่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ สำหรับกรณีดาราสาวปันปันสุทัตตา ได้แชร์โพสต์ว่ามีคนในชุมชนบางแห่ง เพราะตั้งใจติดกันเพื่อเอาเงินประกัน บางคนพยายามถึงขนาดเอาแมสของคนป่วยมาใส่ต่อ กินน้ำติดน้ำลายคนป่วย ซึ่งปันปันตั้งคำถามกลับว่า ภาวนาอย่าเป็นเรื่องจริงเลย คิดกันได้เท่านี้จริงๆหรอ ปันปันเองโดนทัวร์ลงสนั่นนะคะ หลังโพสต์นี้ ชาวเน็ตซัดคิดได้แค่นี้จริงๆหรอ หลังจากที่ปันปันแชร์ออกไปก็กลับกลายเป็นประเด็นร้อนระอุนะคะ ชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์ มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดนะคะสาวปันปันหลังโดนทัวร์ลงเละก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยระบุสั้นๆนะคะว่า ไม่ตลกด้วยนะจ๊ะ อ่านแคปชั่นข้างล่างนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ